นี่คุณไมค์งานเล็กๆแค่เนี้ยคุณยังทำพังอีกเหรอ คุณรีบไปแก้มาเลยนะแต่ถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณไปลาออกซะ
หัวหน้าคะเดี๋ยวก่อนสิคะหัวหน้า หัวหน้าคะหัวหน้า สวัสดีค่ะแม่
มายลูกมายสบายดีหรือเปล่าลูกแล้วมายกินข้าวหรือยังแม่คิดถึงมายมากเลยนะลูก
มายเองก็คิดถึงแม่เหมือนกันค่ะ แม่คะ มายจะกลับไปหาแม่นะคะ ทุกคนที่อยู่หน้าจอตอนนี้คะ ถ้าเกิดทุกคนเหนื่อยกับงานมากๆทุกคนจะทำอะไรกันเหรอคะเพื่อให้ตัวเองหายเหนื่อย คอมเมนต์มาบอกมายหน่อยนะคะ แล้วเรื่องราวหลังจากนี้ คือวิธีการของมายค่ะ กลับมาแล้วค่ะแม่ เหนื่อยมากเลยค่ะแม่
มายลูก มายกลับมาจริงๆแล้วลูกมายแม่คิดถึงมายเหลือเกินลูก
มายกลับมาแล้วค่ะแม่กลับมาจริงๆแล้วค่ะ ตอนนี้เนี่ยบริษัทของมายเขามีการเปลี่ยนแผนงานนิดหน่อยเขาก็เลยให้มายเนี่ย work from home ที่บ้านได้แล้วก็ทำงานอยู่บ้านกับแม่ได้อีกเป็นหลายเดือนเลยนะคะ
โหดีเลยลูกมายหิวข้าวไหมเดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวให้มายกิน
มายกินมาเรียบร้อยแล้วค่ะแม่ แม่คะงั้นเดี๋ยวมายเอาของขึ้นไปเก็บแล้วก็ขอขึ้นไปทำงานต่ออีกหน่อยแล้วกันนะคะ
มาย จะทำงานนี่เหรอลูกอ่ะก็ได้ลูกนั้นมายขึ้นไปทำงานนะแม่เตรียมห้องให้มายเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะงั้นไปนะ
จ้าลูก
ค่ะเรื่องโครงการนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะหัวหน้าเดี๋ยวฉันจะรีบส่งให้คืนนี้แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะหัวหน้าเดี๋ยวจะรีบทำส่งให้เลยนะคะ ค่ะหัวหน้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
มายอย่าลืมลงไปกินข้าวนะลูก
ค่ะ อ๋อสไลด์นั่นเหรอคะหัวหน้า คือมันมีปัญหานิดนึงอะค่ะฉันกำลังเร่งแก้ให้ ค่ะใช่ค่ะหัวหน้าหน้านั้นเลยค่ะ ตรงนั้นเนี่ยจะมีเนื้อหาเหมือนกันค่ะ
แล้วดูสิเนี่ย ทำไมกินกาแฟดำขนาดนี้ลูก
ค่ะหัวหน้าใช่ค่ะโครงการเนี้ยก็รายละเอียดประมาณนี้แหละค่ะหัวหน้า
ใส่กางเกงขาดซะขนาดนี้เลยแล้วมันจะใส่ไปได้ยังไงเนี่ย
ส่วนที่ดินโครงการตรงนั้นเนี่ย ฉันว่าหัวหน้าคือมันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะฉันคิดว่าถ้าเกิดเปิดเป็นโฮมสเตย์เนี่ยก็น่าจะเหมาะสมนะคะหัวหน้า ค่ะหรือว่าหัวหน้าคิดว่าจะเป็นอย่างอื่นนะคะอ๋อ คือว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันปรับแล้วก็แก้แผนงานให้ใหม่ก็ได้ค่ะ ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะหัวหน้า ใช่ค่ะ เอ้า แม่นี่แม่เห็นแก้วกาแฟมายไหมคะ มายกินแล้วก็ทำงานไปด้วยวางไว้ข้างบนแต่เงยหน้ามาอีกทีนึงมันหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
กาแฟอะไรเหรอลูก มายถ้ามายเป็นหวัดมายก็บอกแม่นะ อ่ะ เนี่ยกางเกงแกเนี่ยแม่เย็บให้เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวแกเอาไปใส่ได้เลยนะลูก
แม่ เอากางเกงมายมาเย็บทำไมคะเนี่ยนี่มันเป็นดีไซน์มันนะ
ดีทรงดีไซน์อะไรของแกเฮ้ย กางเกงอะไรก็ไม่รู้ อ้าว นี่กางเกงแก
แม่ นี่เย็บแบบนี้แล้วมายจะใส่ได้ยังไงล่ะคะ โอ้ย
นี่มายแกเอาเงินแม่ไปเถอะแกไปซื้อกางเกงใส่ใหม่ซะ เอาไปซื้อเสื้อผ้าด้วยลูกไป
โอเคค่ะจะไม่ใส่กางเกงขาดๆแบบนี้แล้วค่ะ ถ้างั้นมายไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะคะ
เอ้า ได้กินขนมปังเหลืออีกไม่รู้จะเก็บเลยเดี๋ยวมันก็เสียของหมด เฮ้ย
เอ้า แม่ แล้ว พับแต่งหน้ามาไปไหนอะ
พับอะไรเหรอลูก
ก็พับแต่งหน้าไงแม่ มายวางเอาไว้ตรงนี้อะ นี่กระเป๋าเครื่องสำอางมายแล้วก็แป้งแต่งหน้า แล้วมายก็มีแก้วกาแฟวางเอาไว้ แล้วก็วางพับแต่งหน้าไว้แถวๆนั้นอะ
อ๋อ แม่เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วลูก แม่เห็นอากาศมันร้อน แม่กลัวมันจะบูดอะลูก
เข้าตู้เย็น แม่ เฮ้ย
ไม่ อะไรเหรอลูก
แม่คะ พับแต่งหน้ามาแม่เอามาแช่ตู้เย็นทำไมล่ะคะ
ไม่ ก็หน้าตามันเหมือนขนมปังอะลูก แม่ก็กลัวว่ามันจะบูด แม่ก็เลยเอามาแช่ตู้เย็นอะไม่แม่โทษทีนะ แม่ไม่รู้จริงๆว่าไอเนี่ยมันคืออะไร
แม่คะ อันเนี้ย มันไม่ใช่ขนมปังค่ะ ดูสิคะ มันคือพับแต่งหน้า เนี่ย นิ่มจะตายค่ะ มันเอาไว้สำหรับแต่งหน้านะคะแม่ ลองจับดูสิคะ
เออ ไม่แต่มันก็น่ารักดีนะลูก นุ่มๆนิ่มๆยังไงไม่รู้
<laughs> จริงค่ะ ถ้าอย่างนั้นมายแต่งหน้าให้แม่ดีไหมคะ แม่จะได้รู้จักเครื่องสำอางทุกอย่างแล้วก็อุปกรณ์ทุกชิ้น เดี๋ยวมายสอนแม่เอง
ไม่แต่แม่แก่แล้วนะลูก
โถแม่คะ แม่เชื่อมายสิคะ เดี๋ยวมายจะแปลงโฉมให้แม่เนี่ยกลับไปอายุ 18 อีกครั้งหนึ่งเลย
อ่ะ ได้เลยถ้ามายพูดอะไร แม่ก็ทำตามหมดแหละ
<laughs> ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราไปแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ลุย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รับรองเลยนะคะว่าวันนี้เนี่ยแม่จะต้องเป็นแม่ที่สวยที่สุดในวงเต้นหน้าหมู่บ้านเลยล่ะค่ะ
เออไม้ลูกและไอเนี่ยไม้ซื้อมาแพงหรือเปล่าลูก
ไม่แพงเลยค่ะแม่ แม่ไม่ต้องคิดมากนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปเดินเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไป
มายลูก วันนี้เดินเยอะเลยนะลูก มายเหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะแม่ เดินแค่นี้เองจะเหนื่อยได้ยังไงกันล่ะคะ แม่คะ แม่รู้ไหม มายกลับมาบ้านเหนื่อยจากทำงานมากๆเนี่ย พอมายได้เจอหน้าแม่ทุกวันแบบเนี้ยมายก็เหมือนได้ชาร์จพลังเลยล่ะค่ะ
มายแม่ก็เหมือนกันนะลูก พอมายอยู่กับแม่ แม่ก็หายเหงา
<laughs> โอ้ย แม่คะ มายสัญญานะคะ ว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยไม่ว่ามายจะทำงานหนักแค่ไหน เหนื่อยแค่ไหน หรือว่าจะเลิกงานช้าแค่ไหนมายก็จะรีบกลับบ้านมาหาแม่เพื่อเจอหน้าแม่ทุกวันเลยล่ะค่ะ
มายลูกแม่เนี่ย เก่งที่สุดเลยนะลูก แค่มีมายอยู่ใกล้ๆแม่ แม่ก็พอใจแล้วลูก
แน่นอนสิคะแม่ เพราะว่าไม่ว่างานไหนเนี่ย ก็ไม่สำคัญเท่าแม่ของมายหรอกค่ะ
<laughs> ไป เราไปเดินเล่นกันต่อไหม ไป
ไม่ว่าวันนี้จะเจอคนใจร้ายแค่ไหน แค่กลับมาเจอคนที่รักเราโดยไม่มีเงื่อนไข ใจก็หายเหนื่อยแล้ว